แกะกล่องรีวิวบล็อกไฟฟ้าไร้สายไร้แปรงถ่านของ OSUKA นะครับวันนี้นะครับมาแกะดูพร้อมๆกันนะครับว่าด้านในเป็นแบบไหนและวิธีปรับโหมดนะครับในการใช้งานนะครับของตัวบล็อกไฟฟ้านะครับโหมด1โหมด2นะครับที่ใช้ในการหมุนว่าปรับแบบไหนและวิธีทดสอบนะครับแบตเตอรี่ว่าแบตหมดหรือไม่หมดทดสอบแบบไหนนะครับสิ่งที่เราได้มาก็จะเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ผมก็จะทำการแกะกล่องเลยนะครับ แกะกล่องออกมาหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับอันดับแรกเลยครับสิ่งที่เราห้ามทำหายเด็ดขาดก็คือใบรับประกันนะครับเก็บไว้ดีนะครับใบรับประกันก็จะได้แบต2ก้อนนะครับ20 โวลต์ 4 แอมป์นะครับและวิธีทดสอบแบตเตอรี่นะครับให้เราทำการกดทดสอบนะครับถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็คือแบตเต็มแต่ถ้าแบตเริ่มอ่อนนะครับมันจะเริ่มเป็นสีแดงนะครับอันนี้ให้เราไปชาร์จนะครับวิธีชาร์จนะครับ ก็ไม่ยากนะครับวิธีชาร์จให้เราทำการเสียบแบบนี้นะครับนี่คือตัวแท่นชาร์จนะครับเสียบตัวอุปกรณ์เข้าด้วยกันแบบนี้ครับนี่ครับเสียบอุปกรณ์เข้ากันแบบนี้แล้ววิธีจะออกนะครับให้เรากดตัวนี้นะครับ กดแล้วก็ดึงออกนะครับแล้วมาดูตัวไฮไลท์ของเรานะครับก็คือบล็อกไฟฟ้าไร้สายและแปรงถ่านของ OSUKA นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับและวิธีปรับโหมดนะครับถ้าเราไม่เสียบแบตมันจะไม่สามารถปรับได้นะครับให้เราเสียบแบตนะครับเสียบแบตก็เสียบแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้แล้วเราจะต้องทำการยิงตัวบล็อกไฟฟ้าไร้สายก่อนนะครับถ้าสังเกตนะครับมันก็จะมีหลอด LED นะครับตัวนี้นะครับไร้เงาสะท้อนนะครับเวลาเรายิงนะครับชิ้นงานก็จะส่องชิ้นงานเรานะครับแล้วมาดูการปรับโหมดนะครับเราก็จะทำการปรับโหมดแบบนี้ครับนี่ครับโหมด1โหมด2นะครับมันคือค่าแรงขันนะครับในการหมุนของบล็อกไฟฟ้าไร้สายนะครับว่าจะปรับไว้ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือลักษณะหน้าตาคร่าวๆนะครับมาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็จะมีตัวชุดนี้นะครับ ตัวชุดนี้นะครับเราสามารถใช้กับตัวสว่านหรือ ไขควงก็ได้นะครับด้ามไขควงที่ใช้หมุนอุปกรณ์นะครับก็เราจะต้องใช้ตัวข้อต่อจุดนี้นะครับถ้าเราไม่ใช้ข้อต่อจุดนี้มันจะหมุนไม่ได้นะครับเราก็หมุน2ชุดนี้นะครับเข้าไปด้วยกันนะครับ หมุนเข้าไปด้วยกันแล้วก็ทำการนะครับ ล็อกอุปกรณ์2ตัวนี้นะครับเข้าด้วยกันนะครับ ถ้าเราล็อกอุปกรณ์2ตัวนี้นะครับไว้ด้วยกันก็จะเป็นลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับให้เราใช้ดอกจำปานะครับที่เขาให้มานะครับในการหมุนนะครับ หมุนล็อกนะครับชุดนี้ให้แน่นนะครับไขควงเรานะครับแล้วก็เอาไปสามารถไปยิงชิ้นงานได้เลยนะครับวิธีปรับนะครับว่าเราจะหมุนไปซ้ายหรือไปขวานะครับก็คือหมุนเข้าหมุนออกนะครับถ้าเรากดมาฝั่งนี้นะครับก็คือฝั่งขวานะครับ มันจะเป็นการหมุนเข้านะครับแต่ถ้าเราปรับ ในการหมุนนะครับก็คือกดฝั่งซ้ายนะครับมันจะเป็นการหมุนออกนะครับ นี่ครับลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะดึงออกก็ดึงออกตรงๆนะครับชุดนี้นะครับเป็นครึ่งนิ้วหรือ4หุ่นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับที่ให้มานะครับก็คือจะเป็นลูกบล็อกเบอร์21นะครับเราก็สามารถไว้หมุนน็อตล้อหรือหมุนอุปกรณ์ต่างๆได้เลยนะครับวิธีก็ เสียบเข้าไปตรงๆนะครับนี่ครับเสียบเข้าไปตรงๆก็จะได้ลักษณะหน้าตาประมาณนี้นี่แหละครับก็คือลักษณะหน้าตาการประกอบใช้งานและการทดสอบแบตเตอรี่และการปรับโหมดนะครับของบล็อกไฟฟ้าไร้สายไร้แปรงถ่านของโอ